เมื่อกี้นะคะแอดมินก็พาท่านผู้ชมไปส่องที่ ปู่องค์ดำนะคะ ที่ผู้โชคดีนะคะ ไปจุดแล้วก็ได้นะคะ ผู้โชคดีไปจุดได้นะคะ3ตัวโต๊ดนะคะ589นะคะ ที่ ปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เขาไม่อยากออกสื่อนะคะ แล้วเขาก็มาจุด2ที่นะคะ แล้วก็ได้โชคได้ลาภไปทั้งสองที่นะคะ ที่เจ้าย่าสบายทองแล้วก็ปู่องค์ดำนะคะ วัดป่าพุทธอุทยานนะคะ ตอนนี้เขาจุดธูปไว้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมเขาไม่อยากออกสื่อเนาะจากผู้โชคดีนะคะ ค่ะงวดก่อนเขาจุดได้079นะคะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง3ตัวโต๊ดนะคะ แล้วก็2ตัวล่างนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะคะ นี่นะคะ เจ้าย่าตะเคียน แม่ย่าสบายทองนะคะ ชื่อนะคะของแม่นะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ ก็ได้ทั้งสองที่นะคะ จากผู้โชคดีจุดได้079นะคะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ แล้วก็ ทางฝั่งปู่องค์ดำนะคะ ก็589นะคะ ตอนนี้ผู้โชคดีก็มาถวายผลไม้นะคะ แล้วก็จุดธูปนะคะ ต่องวดแล้วนะคะ อ้าวเลขตัวเดิมนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเลข589นะคะ589นะคะ จุดที่ปู่องค์ดำก็ได้589โอ้นะคะ มาจุดที่แม่สบายทองได้589โอ้ทำไมตัวเลขมัน เป็นอย่างนี้เนาะนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ มันจะสลับกันบ่ เดี๋ยวให้ดูทีละช่องเนาะ589เด้อนะคะ เพราะว่า จุดที่ปู่องค์ดำก็ได้589มาจุดที่แม่ ย่าสบายทองนี้ก็ได้589นะคะ ในงวดวันที่2พฤษภานะคะ2567นะคะ ได้ตัวเดิมตัวนี้ แต่เปลี่ยน ที่กันแค่นั้นเองนะคะ นะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ เจ้าย่านะคะ ให้โชคลาภแม่นๆนะคะ จุดขอสองที่ก็ได้ทั้งสองที่นะคะ นี่ก็เป็นผู้ชายเด้อนะคะมา3คนนะคะ เนี่ยซื้อเครื่องสำอางมาให้แม่ด้วยนะคะท่านผู้ชมคะหวีเครื่องสำอางใหม่ๆเลยเนาะ แล้วก็ผลไม้นะคะ นี่ชุดไทยนะคะสังเกตง่ายๆนี่ โชคลาภได้โชคได้ลาภนะคะก็จะได้เห็นชุดไทยซื้อชุดไทยมาถวายแล้วแต่ บนเอาไว้เนาะ มีรอยแป้งด้วยนะคะ บางคนก็จะเห็นนะคะตามต้นไม้ ตามต้นตะเคียนนี่แหละเนาะบางคนก็จุดธูปขอนะคะแล้วแต่ท่านจะให้โชคลาภหรือกับอะไรนะคะ ทางที่เข้ามาวัดนะคะ ทางที่เข้ามาวัด แล้วก็จะมีแม่ตะเคียนนะคะอยู่ ด้านข้างก่อนเข้าวัดนะคะ เนี่ยศาลแม่ตะเคียนหรือว่าศาล เจ้าย่าสบายทองนะคะ อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆนะคะโอ้ก็จะมีรอยแป้งรอยขูด นะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่ศาลแม่ก็จะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ปู่องค์ดำก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะท่านผู้ชม ผู้โชคดีนี้นะคะก็จะได้3งวดติดๆแล้วนะคะ3ตัวแล้วก็2ตัวงวดเมื่อกี้ก็3ตัวโต๊ดแตกนะคะ ก็เลยมาจุดธูปขอใหม่นะคะจุดได้ ตัวเดิมนะคะที่ศาลเจ้าย่านะคะ589นะคะสลับที่สลับตำแหน่งกันอยู่นะคะเพราะว่างวดเมื่อกี้นะคะก็จุดได้ที่ปู่องค์ดำก็ได้589เข้า3ตัวโต๊ด นะคะมาจุดของวดนี้ นะคะ589นี่มาอยู่ที่แม่ตะเคียน เจ้าย่าแม่ตะเคียนสบายทองนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นป่า ก็รกอยู่เนาะแอดมินก็เลยก็เคยได้เดินอยู่เนาะ ได้เดินไปทางนู้นนะคะไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไปดูถ้ำนะคะฝั่งนู้น เดินไปก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะไกลพอสมควรนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณวัดอู้หลายร้อย นะคะพื้นที่ก็หลายร้อย เขาเรียกอะไรล่ะ หลายร้อยไร่นะคะท่านผู้ชมเนาะ หลายร้อยไร่นะคะ ท่านใดที่มาขอโชคขอลาภนะคะ ที่แม่ ตะเคียนเจ้าย่าสบายทองก็เดินทางมาได้นะคะ ขอโชคขอลาภ ได้ขอการงานหรือขออะไรก็ได้นะคะสำเร็จนะคะท่านผู้ชมเนาะแม่ให้จริงๆนะคะ แม่ให้จริงๆก็ขึ้นอยู่กับดวงกับโชคลาภวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยเลยเนาะ อย่างแอดมินนี่ได้ตัวเลขมาแท้ๆนะคะไม่ได้ซื้อเลยลืมด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มีแต่เดินหางานทำงานนะคะ หาแนวทางให้กับ FC แฟนช่องได้รับชมนะคะ ก็เดินทางมาจาก ภูสิงห์นะคะก็หลายกิโลอยู่เนาะเนี่ยทางมาสะดวกมาง่ายอยู่แต่ว่าบางคนบางท่านก็จะ มาหาไม่เจอนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ในป่านะคะวันนี้ อาจจะผ่านไร่มันไร่ ข้าวไร่ อ้อยนะคะ ป่ายางนะคะก็จะผ่านนั้นมานะคะก็จะมาถึงนะคะที่ วัดป่าพุทธอุทยานนะคะ บริเวณวัดกว้างมากเลยนะคะแล้วก็ร่มรื่นมากนะคะ น่าอยู่น่าปฏิบัติธรรมนะคะ จุดได้079เข้าเต็มๆนะคะจากผู้โชคดี ผู้โชคดีจุดได้079นะคะงวดที่ผ่านมามาจุดขอใหม่ ในงวดนี้ก็ได้3ตัว589ตัวเดิมนะคะ ตัวเดิม ไม่แน่อาจจะมาเลขหน้าเลขหลังก็ได้นะคะเลขหน้า เลขท้าย3ตัวนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะรับชมเป็นเพียงแนวทาง นะคะ ถ้ามีโชคนะคะถ้ามีโชคมีดวงนะคะก็จะได้กับ ผู้โชคดีเนาะ ก็จะได้กับผู้โชคดีนะคะท่านผู้ชมคะ ถ้าไม่มีโชคไม่มีดวงก็ถือว่าเราไม่มีดวง ไม่มีบุญ ไม่มีวาสนา ก็แล้วกันเนาะโชคลาภวาสนาแข่งกันไม่ได้นะคะ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งโชคลาภวาสนาบุญบารมีแข่งกันไม่ได้นะคะ โชคของใครก็ของคนนั้นนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ มีโชคมีลาภก็แล้วกันนะคะ จากผู้โชคดีนะคะเผื่อท่านจะได้กับผู้โชคดีเด้อ589นะคะ ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ